สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Goneสาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะ มื้อนี้พามาเบิ่งถั่ว <laughs> ถั่วของเฮาพอเก็บแล้วเด้อจ้ะ พามาชมสวนถั่วเนาะจ้ะเนาะ ไปชมถั่วกันเลยจ้า เดินทางมาถึงสวนถั่วเนาะจ้ะ ถั่ว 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 เริ่มเก็บตั้งแต่วันที่ 6 แล้วเนาะจ้ะเนาะ ที่กอนเริ่มเก็บถั่วมื้อแรก วันที่ 6 ได้เก้าลูก <laughs> วันที่ 2 ได้ 2 กำเนาะจ้ะ วันที่ 3 ได้ 4 กำ 5 กำเนาะจ้ะ กำลังเริ่มมาแล้วเนาะจ้ะ มื้อที่กอนอัดคลิปก็คือ วันที่ 12 สิงหาคม ปี 2568 เนาะจ้ะเนาะ เป็นวันแม่แล้วจ้ะ เป็นวันแม่เนาะจ้ะเนาะ วันแม่เราก็ไม่ได้หยุดเนาะจ้ะ เฮาเฮ็ดสวนของเฮาเองเนาะจ้ะ พามาชมสวนถั่ว โอ้ย เก็บได้มื้อละกำใหญ่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวกอนเอาไปแยกเป็นกำละปอนด์ กำละปอนด์เนาะจ้ะ นี่จ้ะ สวนถั่ว ยาวยาวยาว สวนที่หมู่เกาะมาร์แชลล์เนาะจ้ะ ส่วนมากแฟนกอนลาวสิเก็บ เมื่อวานนี่ก็เข้าเมืองไปแล้วเนาะจ้ะ จ้ะ ถั่วพอได้เก็บแล้ว ใช้เวลาปลูกอยู่ประมาณเดือนกว่าๆ เนาะจ้ะ ก็ได้เก็บลูก ประมาณเดือนครึ่งบ่ ก็จำบ่ได้ ประมาณหั้น นี่จ้ะ พอไคแน่อยู่ แม่มีเพลี้ยแล้วจ้ะ เริ่มมีเพลี้ยขึ้นอีกแล้ว นี่จ้ะ เพลี้ย เพลี้ย เพลี้ยเขาเริ่มขึ้นอีกแล้วนะจ้ะเนาะ เพลี้ยเขาเริ่มขึ้นอีกแล้ว นี่จ้ะ เพลี้ยเขาเริ่มขึ้นอีกแล้ว อันถั่วชุดแรกเขาก็ยาวแน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แต่คันต่อๆ ไปเขาก็สิลูกสั้น แต่อันนี้ยาวอีหลีจ้ะ ยาว <laughs> พอได้เก็บอยู่จ้ะ ป๊าด หน่วยนี่มันคือยาวคักแน่แท้ เห็นไหมจ้ะ จากนี้ไป จะว่าตกปุ่นยาวคักอยู่จ้ะ ถั่วลูกยาว เป็นถั่วพันธุ์ของฟิลิปปินส์เนาะจ้ะเนาะ รอบนี้กอนบ่ได้ปลูกถั่วไทยเนาะจ้ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะปลูกถั่วไทยนำ จักเคิ่งแปลง <laughs> ปลูกไว้ให้เจ้าของกินเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย มีเพลี้ยนำเด้อจ้ะ เพลี้ย เพลี้ยตัวออกดำๆ เนาะจ้ะ เพลี้ยดำ แล่นเร็วๆ เลยจ้ะ เพลี้ยนี่แล่นเร็วๆ เริ่มมีเพลี้ยแล้วจ้ะ เพลี้ย แต่ว่าไคอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ใบบ่ค่อยได้เริ่มเหลืองปานใดเนาะจ้ะเนาะ เก็บ กอนเก็บตั้งแต่วันที่ 6 ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะจ้ะ เริ่มเก็บได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนี่จ้ะ ถั่ว รอบนี้ปลูกหลายอยู่จ้ะ <laughs> รอบนี้ปลูกหลายแปลงอยู่ พอได้ชื่นชม ไคอยู่ออกลูกให้เฮาเนาะจ้ะเนาะ อันก็บ่ได้ พอก็ลดปุ๋ยเนาะจ้ะ คันใส่ปุ๋ยก็บ่ได้ปลอดสาร 100 เปอร์เซ็นต์เนาะ แต่ก่อนก็คือลดแต่ปุ๋ยเนาะจ้ะ ลดแต่ปุ๋ย บ่ได้ฉีดยาจั่งซี้นะจ้ะ ก็มีแมลงอยู่ คันอยู่นี่ คันเฮาบ่ลดปุ๋ยก็บ่ได้กินเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้กิน เพราะดินก็ฮู้เนาะ ดินก็ฮู้ๆ กันอยู่เนาะจ้ะ ว่าดินบ่งามเนาะ มันเป็นดินหิน ดินทรายจ้ะ อยู่นี่ นี่จ้ะ ถั่ว โอ้ย <laughs> สะออนความยาวของถั่วเนาะจ้ะ สะออนความยาวของถั่ว เก็บไปแล้วเนาะจ้ะ มื้อแรกน่ะก็ไปส่งให้เพื่อนได้ 2 กำเนาะจ้ะเนาะ มื้อที่สองขายได้ 21 กำเนาะจ้ะ <laughs> มื้อวานเนี่ยจ้ะ เอาเก็บรวบรวมไปขายได้ 21 กำเนาะจ้ะเนาะ มื้อวาน เดี๋ยวมื้อนี้ยามแลงเฮาก็เก็บอีกเนาะจ้ะ ว่าถั่วคันออกลูกเฮาก็คือเฮาได้เก็บเสมอเนาะจ้ะ นี่ส่ำนี้ก็พอเก็บแล้วเด้จ้ะ เพราะว่าคนฟิลิปปินส์เขามักลูกน้อยๆ เนาะจ้ะ เขามักลูกน้อยๆ ที่จริงของเฮาอีกจ่งมาอีกมื้อนึงซี้นะจ้ะ แต่ว่าอยู่นี่เก็บลูกส่ำนี้จ้ะ อยู่นี่เก็บลูกส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ พามาชมสวนสวนเนาะจ้ะ มีบ้งนำเลยจ้ะ มีบ้งนำ มีบ้ง บ้งไต <laughs> นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ ปลูกไว้ห้าแปลงจ้ะ รอบนี้ ปลูกไว้ห้าแปลง แต่ว่าแปลงน้อยแล้วจ้ะ แปลงน้อย นี่จ้ะ หนึ่ง สอง พุ้นน่ะจ้ะ แปลงน้อยเนาะจ้ะเนาะ แปลงน้อยไม่ใช่แปลงใหญ่เนาะ ตะกี้ปลูกสองแปลงใหญ่เนาะจ้ะ ซุมนี้แปลงน้อยนะจ้ะ แปลงนั้นกับแปลงน้อยเด้อจ้ะ นั่นนะ ก่อนปลูกใกล้ๆ กันเลยจ้ะรอบนี้ <laughs> อันรอบที่แล้วปลูกห่างกัน วันนี้รอบนี้ลองปลูกใกล้กัน แต่ว่าเครือเขาอันสิไปหากัน มันก่อนบ่มีทางเดิน <laughs> ก่อนทั้งผู้ใหญ่อยู่ คือจั่งช่องนี้เนาะ ช่องนี้ช่องน้อยๆ ก่อนบ่มีทางเดินเนาะจ้ะ <laughs> เพราะว่าเครือเขาออกมาสินะจ้ะ ก่อนบ่มีทางจะเดิน นี่จ้ะ มาอัปเดตสวนให้เบิ่ง อันนี้ผักบุ้งตอซองแล้วจ้ะ ก็โฮงกะห่างแฟนก่อนหาตัดต้นเหลืองๆ ไปให้หมูแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ผักบุ้งตอซอง นี่ก็ปลูกพร้อมกันเลยมื้อนั้น ก่อนปลูกรวดเดียวเลย ห้าแปลงแล้วจ้ะเนาะ กะว่าจะได้เก็บพร้อมกันจั่งซี้นะจ้ะ คันใบเหลืองกับใบเหลืองพร้อมกัน คันเพลี้ยกับเพลี้ยพร้อมกันจั่งซี้นะจ้ะ นี่นะจ้ะ พามาเดิน โอ้ย ยาวยาวยาว ถั่วยาว <laughs> จ้ะ ช่วงทางนี้ก็มีหนูกินแน่อยู่จ้ะ เกิดบ้างบ่เกิดบ้างเนาะจ้ะเนาะ ทางนี้คันใกล้ป่าก็มีหนูจ้ะ หนูเกิด ที่จริงเกิดทุกเม็ดเนาะจ้ะ เกิดทุกเม็ดอยู่ มีประมาณห้าหกขุมแถวนี้ หนูกินเนาะจ้ะเนาะ หนูมากัดต้นเขา แต่ว่าก็ปล่อยไปเนาะจ้ะ หนูหลายอีหลี <laughs> มีกรงอยู่ก็บ่ได้ดักเนาะจ้ะเนาะ กล้วยจ้ะ กล้วยของเราเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ มีกรงดักหนูอยู่ แต่ว่าหนูเขาฉลาดเนาะจ้ะ หนูบ่เข้า <laughs> กล้วยเนาะจ้ะ กล้วยที่เพิ่นเคยถ่ายคลิปไปเนาะค่ะ กล้วยหอมใหญ่ต้นเตี้ยจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ หัวแต่ย้ายมาปลูกเนาะ เขาก็เลยเพิ่งเกิด จักจะสมบูรณ์บ่สมบูรณ์ก็บ่ฮู้ แต่ว่าเตี้ยอีหลีแล้วจ้ะ เตี้ย พันธุ์เตี้ย <laughs> จะมีมดอยู่จ้ะ ก่อนเห็นโตมดโตเพลี้ยอยู่เนาะจ้ะเนาะ มดนี่นำเพลี้ยมาเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ใบยอดร่วงอยู่จ้ะ ดอกร่วงจ้ะ เพราะว่าอันลมเนาะจ้ะ ลม ลม มีหมาก ก่อนแกะเบิ่งมีหมากพร้อม มีผลพร้อมเนาะจ้ะเนาะ นะ มันลมจ้ะ ลมมื้อคืนนี่ อุ้ย ลม หนึ่งหน่วย อันนี้ก็ตกอีกแล้ว นี่จ้ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ว่าเขาจับออกบ่ อันร่วงเนาะจ้ะ เพราะว่าอันลมแฮงเลยจ้ะ ลมแฮงค่ะเมื่อคืนนี่ โอ้ย ถั่วยาว <laughs> ถั่วยาวเนาะจ้ะเนาะ ถั่วยาว โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นแฟนก่อนมาเก็บแล้วก่อนอัปเดตให้เบิ่งว่า จะเก็บได้หลายปานใดจั่งซี้นะจ้ะ เดี๋ยวเฮาถามมาเบิ่งตอนเย็นเนาะจ้ะเนาะ ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีเด้อค่ะ รอเบิ่งช่วงเย็นๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ถั่วของเฮาเนาะจ้ะเนาะ เก็บได้วันละส่ำนี่ล่ะจ้ะ <laughs> เก็บได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว ประมาณ 5-6 กรัมเนาะจ้ะ 5-6 ปอนด์จ้ะ โอเค ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ทุกกำลังใจเลยจ้ะ ถั่วฟิลิปปินส์ก็จะเก็บประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ